โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดถูกใจไลฟ์ครูวรรณค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูวรรณ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มาอีกแล้วดวงใจรัวๆนะคะ เพื่อนๆดูเซตในมือครูวรรณค่ะ ตัวนี้เป็นเซตที่เหมาะสำหรับจะบำรุงกระดูกและข้อค่ะ กระดูกและข้อเป็นสิ่งที่สำคัญ ใครมีปัญหากระดูกและข้อนะคะ ลองดูเซตนี้นะคะ มีอะไรบ้างตัวเขียวๆที่ครูวรรณถืออยู่เนี้ยก็คือคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนแม็กด้วยนะ แล้วก็ตัว ตรงกลางเนี่ยเป็นน้ำมันปลา แล้วก็ไม่ใช่น้ำมันปลาธรรมดาค่ะเพื่อนขาเป็น fish oil 1,000 มิลลิกรัม เป็นน้ำมันปลาแคปซูลนิ่มๆนะคะ มีปริมาณน้ำมันปลา1แคปซูลเนี่ยถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ หมายความว่าเพื่อนๆทานวันละ1แคปซูลนี่ก็คือเพียงพอ มีปริมาณน้ำมันปลาที่เพียงพอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทานในแต่ละวัน แล้วก็เป็นแคลดีแมกแคลเซียม 600 เลยนะคะครูวรรณจะจิ้มไปที่สินค้าในร้านค้านะคะ แล้วก็ครูวรรณจะลดราคาเซตนี้ เซตกระดูกและข้อได้ คอลลาเจนแม็กนะคะ ตัวนี้มี 30 นะคะ 30 แคปซูล 30 เม็ด น้ำมันปลาตัวนี้ทานได้ 3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันปลา 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ทานวันละ 1 แคปซูล 1 เม็ดนะคะ ก็พอแล้วนะคะ มีอยู่ 90 เม็ดนะคะ ทานได้ 3 เดือนเลยนะคะ แล้วก็แคลดีแมก600 ตัวนี้